สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้จะพามากินข้าวบ้านพ่อปู่แม่ย่าเด้อจ้าเด้อ มามาดูกันว่ามีอะไรกินเบ้าง นี่มีกุ้งต้มเค็มส้มต
นี่ปลาทอ
โอ้ย
ำ
ด
โอ้ยโอ้ย
ในแกงส้ม
ไก่ห้าดาว แล้วก็อันนี้ปลาย่าง
เอา
แกงส้มปลาทู
เอาเอา
ผัดเผ็ดเอ้ยผัดพริก
ห่อหมกลาดลมโชย ดังที่สุดในละแวก บางป๋าบางพี่นี่แหละจ้ะ
อัน อันนี้ผัด
อันนี้
ผัดพริกปลาดิโก
<laughs> พัดพริกป่านิโกของแม่ย่าพัด อ่ะ อ่ะทักทายพ่อปู่จังนิดนึงอ่ะ
อ่าสวัสดีครับ
อ่ะพ่อปู่ อ่ะแม่ย่าสวัสดี เอฟซีแล้ว
สวัส สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
เนี่ยแกงส้มของแม่ยาอร่อยไหม
อ่ะแกงส้มแม่ย่าแม่ยุแม่ย่าทำแกงส้ม ไปพี่น้องมากินข้าวด้วยกันเด้อจ้าเด้อ มา มาพี่น้องมากินด้วยกันนะจ้าเด้อ หันไปหาแม่ <laughs> แม่ออกกล้อง <laughs> มาพี่น้องมากินด้วยกันจ้า อร่อยอร่อยแซ่บๆ กินกันหลายๆคน
ต้องต้องเอาไปตัดต่อ
แล้วมึงจะได้อะไรวะ
ทำไปเรื่อยๆอะแม่
อยากกินแบบนี้ดีก็ไปกินร้านอาหารอีก
เออพูดไป
โธ่ ร้านอาหารน่ะเปลืองตังค์ ของก็แพง
มันมีอย่างแต่อย่าง
เออมันจะสกปรกหรือสะอาด
ร้าน ร้านอาหารมีอย่าง
ขนมจีนพี่น้องขนมจีนกินก็ส้มตำ
ร้านอาหารเราไม่ต้องล้างจาน
ล้างจานก็ช่างมันเถอะ
วางกล้องไกลจ้าเพราะว่ากับข้าวหลายถ้าวางใกล้ๆมันจะมองมันจะมองกับข้าวไม่ทั่วถึง
เอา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 
ทำไมกินข้าวเร็วนักล่ะ
ได้ยินไหมล่ะ
บอกวันนี้
เอาอะไรอ่ะ
เอากินกับเปล่าๆลูก
หนูลดความอ้วน
เอาลูกกินกับเปล่าๆกินกับเปล่าๆ
เออนั่นแหละพอ พอแค่นั้นแหละลูกพอแล้ว เดี๋ยวใส่เกงไม่ได้ไม่ต้องซื้อใหม่
กินกับเปล่าๆได้ กินกับเปล่าๆมันไม่อ้วนหรอก ถ้ากินข้าวแล้วมันจะอ้วน กินข้าว
แต่พ่อแต่พ่อกินข้าวเยอะทำไมพ่อไม่เห็นอ้วนเลยอ่ะผอมกระหล่องอ่ะ
พ่อ พ่อกินข้าวมื้อเดียวกินข้าวก็สุกเลยกินขา
ผอมก็ลองอะพ่อมึงผอมก็ลองอะไรเจ็ดสิบแล้ว
ผอมหาอะไร ไม่ผอมหรอก
เจ็ด
พอ
ขึ้นมาโลงแล้วเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบหกเมื่อกี้ไปชั่งมา
พอ พอพอเหมือนโดนจิ้งจกพอเหมือนโดนประตูทับอ่ะ อืมอ้าว
ไก่พี่น้อง
พ่อ
เอาเลย เอาเลย เอากับเปล่า
ไก่ห้าดาว
อืม
แม่ก็ได้อ่ะ
อยู่แล้วปูปู
เอาเอานี่เอาเปล่า
ปูกินห่อหมกได้อย่างเดียวอ่ะ
หวง
ปูกินปลา
กุ้งตัวน้อย
อืม
กินมันทั้งเปลือกเลยกุ้งเปลือกมันนิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูลดอันนั้นไม่ทัน หนูลดความอ้วนไม่ทัน
แล้วปู่กินอะไรอ่ะปู่
นี่ก็ปลา
พ่อ พ่อวันนี้พ่อได้เอาตังค์มาไหม
ปลาอ่ะ ลืมแกะน้ำจิ้มเหรอพ่อ
อืม
ๆนี่ไง
โอ้
ฮะ
อ๋อนุ่นน้ำจิ้มอยู่ทางแม่ยื่งออกเลยเนี่ย
วันนี้พ่อได้เอา
โทรศัพท์เข้าไปไหนมา
หมายถึงตังค์อ่ะ
แต่มันตัวเล็กเนาะ
ตัง
มันไม่ตัวใหญ่เหมือนตลาดบ้านเรา
ดูแลดูแลกับพี่
น้ำเขียว
พี่ไม่นั่งเนี่ยลูก
ไป
มันไม่อยากออกกล้องเลย
น้ำน้ำโค้งหมดแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รอ รอคนมันรอ
ไม่ใช่หรอกมันถอดเสื้อ
อืมถอดไม่ถอดมันก็ไม่ออกไม่น่าถ่าย
อืมแล้วรอแล้วขอ ทำถ่าย
ถ้าพูดถึงถ้ามันกล้าถ่ายแล้วมันจะทำคลิปนั่งกินกับมันแล้วก็นั่งคุยเหมือนไอ้น้องคนนั้นมันกินกับแม่ ไอ้ไอ้น้องอร่อยนัว มันน่ารักนะเวลามันจะกินอะไรกับแม่มันนี่ แม่มันต้องรอให้แม่มันกินก่อนเปิดงานแล้วมันค่อยกิน เออเด็กสมัยนี้มันน่ารักดี
ไม่รู้
ไม่เจอ
อืม
ไม่เจอน้ำเขียวพ่อเจอแต่น้ำสไปซ์
มาแล้วพี่น้อง
อืมว่า กุ้ง
กินหลายๆคนอร่อย
กินพ่อกินกุ้งอ่ะ
มีกุ้งนี่
ไม่กิน เป็นไงล่ะเจอน้ำเขียวน้องอาร์ต นี่ก็น้ำสไปซ์
อืม
เป็นบังรับเลย
เอาน้ำแข็งมาแค่
เอาอะไร
ไป
เอาเอาเลย
เอาน้ำขนม
มึงนะพ่อ
ลืมเลย
เอฟ ซี คนไหนอยู่แถว
เอา
ตลาดบางป๋า
มามาเดี๋ยวพ่อหยิบเองลูกเดี๋ยวพ่อหยิบนั่นหรอ
บางป๋าบางพี่บางหลง
มันต้องเข้าอ่ะ
มาอุดหนุน
เอาสั่งน้ำเข้ามาเลย
ห่อหมกร้านลมโชยได้เลยจ้ะเขาทำนัวอร่อย กระทงละหกสิบบาท
มันดู
มาสั่งน้ำมาเลยจ่าย
เปรียบเทียบกันราคาเราไม่แพงจ้ะกินเราไม่ผิดหวัง
ลืมเลยทีแรก
ไม่มีก้าง
น้าไม่รบกวนหรอก
เนื้อ พ่ออะไรครับ
มันมีแต่เนื้อจ้ะก้างเขาเลาะออกหมดแล้ว กินสบาย
มันจะกลัวติดคอ
โฆษณาให้
โฆษณาพี่สบายด้วย เอฟ ซีคนดูอยู่สี่สิบกว่าคน
โอ้ยไม่ไม่ออกอ่ะ
กินเลยเหรอ กินมั้ย
จริง
สี่
ห้าบาท เดี๋ยวผัดกะเพราไก่ ขาดน้ำเลย จะใส่น้ำก็น้ำไม่มี
อืม เอาดูเดี๋ยวหนูถือให้
อืม อืม
ถีบเข้าไปตลาด
มือแม่เลยเดี๋ยวมัน
ให้ย่ากินก่อนย่ากินนะ
ไม่เอา
โค้กใส่น้ำแข็งถุงนึงขนมอีกห่อนึง
อืม
หนูกลัวมือแม่เลยอะนะ
เอาตัวมือมา
รอเดี๋ยวนะ
อย่างเดียวก็ยังดีนะนี่
แป๊บนึง ล้างมือเดี๋ยว
อืม ไปปุถ้ำปู่นั่งกินข้าวอยู่
โอ้โหยังไม่เหยียบโทรศัพท์มึงอ่ะ
อยู่ตรงนู้นจะยื่นให้ก็ได้มาจ้ะ
อ่ะ
โอ้
มาอะไร
บอกพี่ชีด้วย
เอาไว้ยี่สิบบาท
อ่ะเอาไหม
โต๊ะถุงนึงนะ
วันนี้มันอังคารคนก็เยอะมาก
น้องยุทธชอบกินหนังน้องยุทธมากินช่องพี่ดูนี่พี่ไม่กินหนัง
แต่แม่อยากกินกุ้งอ่ะเนี่ย
เอาเลย
ไม่เอาที่หนูปอกเปลือกไม่เป็น ปอกปอกมีแต่เนื้อหลุด
กินทั้งเปลือกเลยอะ
เปลือกไม่หลุดอ่ะ
เปลือกมันนิ่ม
ห้าสิบห้าบาทอ่าสตางค์เท่าไหร่ครับร้อยหนึ่ง ห้าห้า
ทอนสี่ห้า
สี่ทอนสี่ห้าบาท
ทอนสี่ห้าเด้
ตรงตรง สี่ห้าบาทลูก
สี่ห้าบาทเหรอครับพ่อ
เออ
ครับมามา มีอะไรบ้างลูก
ต้องแบง มันต้องเอาแบงค์ยี่สิบสองใบถึงจะครบ
อ่าแล้วอะไรอีก
แล้วก็เหรียญห้าบาท
ไม่ได้
ร้านเจคนนั้นอะบางหลงอะที่หน้า
อ่ะ
หน้าใหญ่ๆ
แบบไหนวะ อ่าเป็นทอยครับ
ไปถามไอ้ไก่อบโอ่งรู้เปล่าตัวเท่าไหร่ร้อยแปดสิบ
นี่แต่ไม่ได้หรอก
บอกโอ้
เอาไปเลยเอาไป
ใครจะไปกิน ตัวก็ไม่ได้ใหญ่กินไก่ย่างวิเชียรตัวยังใหญ่กว่าเป็นร้อยสี่สิบเอง
วิเชียนเหรอ
จะกินทำไม ปูต้มไม่ต้มก็ไม่รู้
พอไหม
แม่ครับแม่
มาพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จำจิ้มแบบปลา
อร่อยไหม
เนี่ย
ซื้อเขากิน
จิ้ม ไหม
โอ้ย
อะไรมึงอ่ะ ดูผัก
ผัก ผักกินก่อนเนี่ย
เปิด โอ้ย โอ้น้ำเลอะเสื้อ
เอาน้ำมาอยากกินทีดิ
เอาละน้ำเปล่า
เออ
เดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะ
อ้าว อ้าวพี่มันกินได้หมดแล้วเหรอ ปลาหมึกอ่ะ กินปลาหมึกหมดแล้วเหรอ
เหลือแต่
อ้าว
เหลือแต่น้ำจิ้ม
เหลือแต่น้ำจิ้มเนี่ยครับ
แม่เนี่ยแม่เนี่ยนะหนูเก็บ
อิ่มเว้ย
หนูนะเสื้อมันเลอะหนูก็เลยถอดหนูตอนตอนแรกหนูไม่นึกว่าจะถอดหรอกแต่ยังที่ไม่ถอดเสื้อพอดีไง
มันมากินข้าวเดี๋ยว
กูใส่เสื้อขาวไงกูกลัวเลอะ
ปะปูอิ่มแล้วปะปูกินข้าวเร็ว
พ่อใส่เสื้อขาว
ไปดูข่าวอย่างเดียว แล้วก็ใส่หัวกูด้วย
ฮะ
จับน้ำมังคุดได้เหรอ
ฮะ
จับได้เหรอ
ฮะ
มันจะผ่าเองมังคุด
ยัง เออ กี่ทุ่มแล้วล่ะ
เฮ้ย เขาบอกว่าฆ่าเขาก็จับได้แล้ว
อู้มันจะจับแพ้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ว่า
เขายังกลัวจะจับไอ้คนนั้นอยู่เนี่ย
น้ำมันเหรอ
เออ
ตอนแรกตอนแรกลุงมันทำไมไปมา
ตอนแรกลุงตอนนี้มาทำประเด็นอยู่กับไอ้คนข้างบ้านแล้ว
ข้างบ้านทำบ้าน
จะจับ ลุงมันแล้วมาไอ้น้ำมันเปล่า
ก็เลยเนี่ยเดินมาแล้ว
มันชื่ออะไรวะ
พ่อมึงเลิฟเข้าไปมึงนะ ครีมหมดแล้วลูก
อยู่แล้วอะแต่พ่อไม่ยอมเล่นให้
หนูจะขึ้นลายยัง
ไม่ลาหรอกแม่บอกเมื่อวานนะ อืมกินไปเลย เอานะ
ถ้าจะเออกะว่าจะขอไปตำน้ำพริกคงจะตำไม่ได้แล้วเนี่ย
จำได้
แข็งกลางขนาดนี้
จำได้เดี๋ยวไม่จำไม่ได้เนี่ยจำไม่ได้ ข้างในมันนิ่มยังไง มันต้องตำเลย
กินไอ้นี่แล้วไปทำทำผัดทำผัดพริกกินไม่ออก
ตอนแรกมัน อืม
กินน้ำมันไม่ออก มันหืนน้ำมันกินต้องกินเนี่ยกินกินเหมือนกินน้ำมันออก
ตรงนี้เอามานึ่งแล้วให้มันนิ่ม
ไก่ขายไม่ออกเลยว่ะ
ย่าก็กลัวย่าไม่ค่อยกินปู่ก็ไม่กิน
กินหรอกไม่เคยกิน
ทำไมกลัวอะไรกลัวกลัวเกาอ่ะ
ไม่กลัวหรอก
กลัวกูไม่ให้หรอกกลัวไม่มีให้หลานกิน
โอ้ย
เออมันไม่อยากอยากอย่างมากกับชิ้นเดียว
อิ่มแล้วพี่น้อง ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อจ้าเพื่อจะได้มีกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า